ต้องเป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ ขอบคุณคุณ อะไรนะชินทองก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเพื่อนๆคะ เพราะว่า พวกเราทำ ต่างที่ต่างภาคหลายภาคค่ะทุกคน หลายภาคมากเลยวิทยาศาสตร์ คิดว่าโอ้ ดีนะเนี่ย <laughs> ดีนะที่ รู้สึกยังไม่กินอะไรเลยตื่นขึ้นมาออกมาไลฟ์สดกับเพื่อนๆเนี่ยวันนี้จะไปธุระ มันล้นไปแล้วค่ะมันล้นเกินรายได้ที่เราจะได้แล้วมันเป็นความสุขที่เราได้รู้จัก ก็พยายามเอาตัวตนของเราออกมานะคะ เราก็ทำมาเรื่อยๆจนเรา คิดว่าโอ้ ดีนะเนี่ย <laughs> ดีนะที่ ทุกคนนะ เพราะว่าส่วนมาก ยายสาจะออกมายืนยันตัวตนในช่วง <laughs> ชาวนาอย่างนี้แหละค่ะ ทำนาก็ต้องการน้ำนะคะเพราะว่าช่วงนี้ อุตส่าห์มาให้กำลังใจยายสาแล้วนะคะเราต้อง ให้เกียรติกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ในเมื่อเพื่อนมาเยี่ยมบ้านยายสาทำไม ดีทั้งที่เราก็เป็นคนอีสานนะเนาะ เราก็เห็นเพื่อนพูดเนอๆบางทียายสาไม่ ดีครับขอบคุณนะครับที่แวะมาทักทาย เพิ่มพลังบวกเต็ม <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณ ให้ทุกท่าน ด้วยความเต็มใจนะคะด้วยความจริงใจนะคะ ยังไงก็ พวกเราครีเอเตอร์ทุกท่านทุก นะคะทุกคน ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณ เพื่อนครีเอเตอร์ทุกท่าน <laughs> ภาษาก็ดูก่อนเวลาเท่าไหร่ละ ภาษาจะยืนยัน สวัสดีทุกท่านนะคะ เพื่อนคนไหนว่างๆก็แวะส่งกำลังใจ ให้กับยาย นะคะก็ไม่ทิ้งเพื่อนนะคะก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนเช่นเคยนะคะถ้าเพื่อนคนไหน มีการไลฟ์ จะได้ฟังบางทีก็ รู้สึกน่ารักดีนะคะเพื่อนๆคะ ยายสาก็ มีความสุขมากนะคะ เคยไปเนาะเป็นมิตรแม่น้ำส่วนหลายเนาะค่ะพี่น้องนะก็อยากเว้าต่ออยู่ อุดมสมบูรณ์พี่น้องทั้ง ยายสามีทุกรุ่นนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้กับยายสานะคะมาบ้างแต่ก็ไม่ค่อยได้น้ำนะคะมาไม่ถึงกับว่าต้องได้น้ำมาแป๊บๆก็ ไปเนาะเป็นมิตรแม่น้ำส่วนหลายเนาะค่ะพี่น้องนะก็อยากเว้าต่อเยอะ อุดมสมบูรณ์พี่น้องทั้ง ค่ะ วันนี้ จะมี เพื่อนคนไหน มาพูดคุย อยู่ในหน้าที่นี้หรือว่าอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าได้รับชมและฟังยายสาอยู่ พวกเราจะพร้อม เพื่อนทุกคนที่เขาอยากรู้ ว่าเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะยายสาก็อยากเห็น เพื่อนที่ <laughs> ยายสาว่าจะเดินทาง เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ยายสาว่าจะเดินทาง นี้อีก <laughs> ยายสาก็เลยมีความรู้สึก ดีเนาะ แต่ถ้า ได้เงินเนี่ยมันยิ่งจะเสริม กับ ไม่ต่างเชียวชิวหลายภาคกับเพื่อนๆค่ะ ยายสาก็ รู้สึก ในระยะ2 เดือน 3 เดือนที่ตอนนี้ข้าวก็บางทีก็อยาก ตรงนี้นะคะ พวกเราก็อยากรู้นะคะ อยากรู้ว่าเพื่อนคนนั้นเขาไป บางทีเพื่อนบางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ สำหรับยายสาแล้ว <coughs> ยายสาทำเริ่มต้น <laughs> ชาวนาอย่างนี้แหละค่ะ ทำนาก็ต้องการน้ำนะคะเพราะว่าช่วงนี้ อะไรถอดนะ ชินทรเหรอคะ ยายสาอ่านภาษาปากีสไม่ค่อยเก่งนะเพื่อนๆตื่นขึ้นมาเนี่ยเจ็บคอนะ ไม่ค่อยออกมาได้ยืนยันตัวตนในช่วงเช้า ก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะเหมือนมีอะไร ขอบคุณมากนะคะนี่แหละ คนอีสานบ้านเราเนาะอ่านภาษาความสุขที่ได้ ได้ช่วยหมายถึงว่าได้ไปช่วยเพื่อนดูคลิปเพื่อนแล้วก็ได้ นะเนาะเพื่อนก็โอ้ยเขาไม่ใช่ว่า ไปปุ๊บจะได้มาปั๊บเนาะบางคนก็ยุ่งอยู่อะไรเงี้ยบางคนก็ยัง ต้องเดินทางไปที่ไหนเลย เราก็ดู คลิปจากเพื่อนเพื่อนนี่แหละค่ะที่เขาส่ง นะคะแล้วก็ เปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดค่ะทุกคน นะเนาะเพื่อนก็โอ้ยเขาไม่ใช่ว่า ไปปุ๊บจะได้มาปั๊บเนาะบางคนก็ยุ่งอยู่อะไรเงี้ยบางคนก็ยัง ที่ไหนนะ ส่วนมากอย่างบางที มี เรื่องที่ ทำให้คนที่เขาได้ จากเรานี่ บางที ที่ ดูภาพ ที่เพื่อนๆส่ง มาให้เราดูเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ อุตส่าห์ดูก่อนว่าเอาเสียงขึ้นหรือเปล่า <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ <coughs> ครับผมครับขอบคุณนะคะดีค่ะดี ขอให้เพื่อนมีความสุขนะคะ วันนี้บ้านของยายสาอากาศ <laughs> เดี๋ยวก็แดดนะคะเดี๋ยวมืดครึ้ม <coughs> โอ้ย ยังไม่ได้กินอะไรเลยตื่นขึ้นมา ไม่เคยออกมา ไม่มีใครเข้าไปให้ กำลังใจเงี้ย พอ นะคะทุกคน วันนี้ก็ ออกมาพูดคุยกับเพื่อนหน่อย เราจะ <coughs> ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเพื่อนเท่าไหร่แต่เราได้ ช่วยไปดู จากเพื่อน ครีเอเตอร์ด้วยกันนี่แหละ มันทำให้เรา มีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วนะคะ ทางบ่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ มีแต่ต้องรีบไปทำโน่นทำนี่ต้องเดินทางเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆดูชมรับชมนะคะรับชมคลิปของยายสา ขอบคุณพี่ป้าน้าอาคุณตาคุณยาย สบายดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกันทุกคนนั่นแหละค่ะ ขอบคุณคุณสำเนานะคะขอ ได้ออกมาพบปะเพื่อนๆเนี่ย ถ้านานๆนานๆขึ้นหลายวันนะคะ อาจจะ <coughs> ว่า เราเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยถึงเขาจะไม่ตามเรา แต่เราก็ภูมิใจ8 นาทีแล้วเหรอ <laughs> ก็จะ มาสัก30 นาทีเห็นเพื่อนเข้ามาก็อยากเป็นกำลังใจค่ะเพื่อนๆค่ะมันทำให้เรา เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เพื่อน นะคะมีเพื่อนหญิงเพื่อนชาย ที่เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเงี้ยนะคะมันทำให้ ทุกท่าน ด้วยความเต็มใจนะคะด้วยความจริงใจนะคะ ยังไงก็ เราพวกเราครีเอเตอร์ทุกท่านทุก ตรงนี้นะคะ พวกเราก็อยากรู้นะคะ อยากรู้ว่าเพื่อนคนนั้นเขาไป เห็น กดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจให้เพื่อนอย่างเงี้ยมันทำให้เรามีความสุข ทางใจค่ะทุกคนนะ มาแล้วนะคะถึงพูดได้ <laughs> รู้สึกว่าตอนนั้นได้ข้าม ได้นั่งรถ นะคะแล้วก็ สิ่งเปลี่ยนแปลงทางด้านความคิดค่ะทุกคน ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณหงที่โปงกำลังรับชมจ้าขอบคุณเพื่อนคุณสำเนาเทพดูนะคะกำลังนั่งกิน เนา เทพดูที่เจ้าได้เกิดที่จังหวัดกาฬสินธุ์ได้อยู่ในพื้นที่ที่ อุดม เทพดู เป็นอย่างไรบ้างนะคะอยู่ที่ บ้านสบายดีฝนตกไหมคะ นี้ที่บ้านยายสา ฝนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ แต่ยายสาก็ รอฝนอยู่ ทำให้ดีที่สุดนะคะ เราออกมาเรามาพูดเราอยากพูด เราก็พูด ในสิ่ง กว้าง นะคะกว้างมากนะคะ จนทำให้เรา ได้ไปเห็นสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ ตื่นขึ้นมา